วเออเออตอนนี้ได้ไหมสาวเออเออ yo yo เออ แต่อย่ามาคิดว่ากูไม่มีพิษมีภัยกูเป็นมลพิษที่ทำให้มึงอะคิดจะติดใจอ่าอ่าควันจากกระบอกปืนกูมันไม่มีพิษภัยแต่มันทำให้มึงติดใจอ่าอ่าอ่า มึงก็ไม่รู้อ่าอ่า เอากูให้เวลามึงห้านาทีนับถอยหลังก่อนที่กูจะจบบาร์จบ beat จบตาอ่าอ่าแล้วกูก็แคสอยู่ในสตูดิโอ แล้วกูก็มาโปรอ่า เมียมึงก็มาโทรอ่าอ่าและปืนกูยิงไม่สนใคร magazine กูสับไม่สนไงจะหมดแม็กกูไม่สนใจกูยิงมึงตาย ทั้งหมดแล้วกูไม่สนใจอ่าแล้วใครจะสนล่ะถ้ามึงเป็นศพอยู่ตรงนั้นแล้วกูว่าเก็บศพอ่าอ่าไม่นั้นกูจะลากมึงไปฆ่าอ่าอ่าอ่า พาเข้าห้องเชือดแต่กูมันเป็นนักล่าอ่าอ่ามันลายแทงขุมทรัพย์ที่กูได้ทำอ่าอ่า อ่า เก็บเอาไว้แล้วกันอ่าอ่าชื่อกูที่มึงต้องจำอ่าถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ big chain ใครอ่าแล้วมึงก็ไม่ต้องมา fake ใส่กูเพราะว่ามึงยัง no name อ่าอ่ากูให้ use name เป็น use ตั้งอ่าอ่าตอนนี้เธอก็มาตอนที่กูลุกนั่งอ่าอ่าแล้วกูก็ไปไม่สนใจใครอ่าอ่า yeah yeah เธอแม่งโคตรจะขาว เธอแม่งโคตรจะสวย ดูแล้วหุ่นเธอโคตรจะหมวยเลยอ่าอ่าหน้าตาเธอก็สวยทำไมเป็นคนแบบนี้พี่ก็ไม่เข้าใจอ่าหรือน้องอยากจะโดนสักนัดเปล่าอ่าแต่พี่ชักแม็กยิงปืนเข้าเบานะอย่าเห็นน้องทำหน้าหลอนนะพี่แค่เอาปืนไปประกบเบาๆให้น้องสะดุ้งตื่นอ่าอ่าอ่า <laughs> เออ แล้วแล้วกูไม่สนใจอ่าแล้วใครจะสนไงอ่ะฮะแล้วกูถามไม่สนใครอ่ะนาฬิกากูเหมือนกับเพชรเจิดจรัสอยู่ในเวทีอ่ะอ่ะอ่ะ กูเป็นนักล่าอ่ะลายแทงขุมทรัพย์กูเอาไป อ่ะ ไม่ต้องเข้าใจอ่ะอ่ะ และกูก็ไม่สนใจอ่าอ่า อ่าชื่อกูนะเลยที่มึงต้องจำอ่าลายแทงขุมทรัพย์ที่กูต้องไปเอามานำอ่ามันใบนำจับที่กูมีอ่าแต่เธอไม่สนใจเธอมันลุไม่ดีอ่า rookie หน้าใหม่กำลังจะเปิดตัวไฟแรงอ่า rookie หน้าใหม่กำลังจะเปิดตัวไฟแรงอ่าแต่เธออยากโดนกูแทงอ่าเธออยากโดนกูแทงอ่า อ่าซัดเธอด้วยแบงค์อ่า กูทับถมเธอด้วยแบงค์อ่า อ่ากูตีปึกปึกด้วยแบงค์อ่า